ฮัลโหล วันนี้พวกเราจะมาเล่นโซนฟรีสไตล์ ในภารกิจฆ่า 25 คน 25 ศพนะ วันนี้พวกเราจะเลือกปืนอะไรดี เอาปืนอะไรดี เอาปืนชาร์จบัตเตอร์กับ เอาปืนอันนี้สไน M20 เอานี้ แล้วก็ปืน ก็ไอ้กระทะปิดตูด โอเค เอ้ยเดี๋ยวอะไรไป ตรงนี้ แล้วก็ลูกโม่ไหมหรือว่าเอาดีเซลแล้วกัน ไป เดี๋ยวลืมของ เรือกดรัว เอาไป เอาเห็ดไปด้วย อ้าว โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจกันเลย วายวะ เฮ้ย ไม่โดนหัว ไม่ได้ อ่ะ เออไป ปืนนี้ต้องทำไมอ่ะเอาชาร์จนี่ไง ไม่ถึง ว้าย เอาออกไปแล้วเหรอ เฮ้ยปิดตูดปิดตูดแล้ว เอากระทะปิดตูด เอามันตาย โอเค ตอนนี้เราได้สี่ คนแล้วเป้าหมายของเขาก็คือขอเปลี่ยนเป็น30 คน ไม่ถูก แฝดกันตัวนี้ โอเค เฮ้ย ตัวนี้ต้องเอาต้องใช้ เฮ้ย ไอ้วออะไรวะ มันเติม ตอนนี้ใครเป็นเป้าเนาะ นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น โอ้ย หัว เออ ขอเปลี่ยนเป็น อุ้ย อุ้ย มันเกิดใกล้ๆเลย ตายครั้งแรกนะเนี่ย โอ้โห ฮ่าฮ่า ตาย เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวตายแล้วเหรอ โอ้ เอือ ตรงไหนวะมันยิงนะ นี่ เอ้ย เริ่มไม่ง่ายแล้ว เริ่มไม่ง่ายแล้ว เริ่มไม่ง่ายแล้วเว้ย เริ่มไม่ง่ายแล้ว เฮ้ย 11 แล้ว เหลืออีก อะไรนะ 19 ใช่ปะ เหลือ 19 คนเท่านั้น เอ้ย ตาย ลัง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  ลัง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  อ่ะ ติด ฮ่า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  กินเยอะเลย หืม ตัวไรนี่ ตัวกะไรนี่ ตาย ฮ่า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  วายวายวาย ฮ่าฮ่าฮ่า ตาย เราต้องขยับตัวไป อย่าให้มันรู้ ว่าเราอยู่ตรงนี้ มีตรงคนตรงนี้ไหม ไม่มี เราต้องแอบย่องไป อย่ามีใครมาเกิดข้างบนนี้นะ นั่นไงแม่หนู แม่หนู โอ้ยวิ่งไวเกิน โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ คือตอนนี้เจ็บมาก ไหนแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว โอ้ยตาย เมื่อกี้ พี่อะไรนะ พี่มินใช่ไหม ขอ ไม่ใช่ ไหนนะ ไม่ใช่เมาส์มินนะ โอ้ยเนาะ ใครมันท้า เฮ้ย มันใช้ปืนอะไรวะ เดี๋ยวอ๋อ ทำไมไม่ใช้ร้อยนัดล่ะ ไวดี เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนปืนก่อน <laughs> ไอ้ปืนนี้ไม่ได้เรื่องนะ เอาเป็นไอ้นี้ละกันนะเซเว่น เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนนะ ฮะ เปลี่ยนสิ นี่เราก็เลย ใครอะคนนี้8 นาทีที่แล้ว วายตกใจตกใจ เอ้ยตาย อ้าว แต่มันสู้สองยาวไม่ได้ ซองยาวมันแรงเกิน เฮ้ย เลือดเหลือเท่าไหร่ 48 ตายสักทีครับ ตอนนี้18แล้วเหลือเพียงแค่12คิว เหลือ20 kill เหลือ10เอาเอา เป็น kill leader แล้ว อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเหลือ kill เหลือ4 kill เท่านั้น อ๋อ เมจิ ทำไมวันนี้มันมี แบบนี้เยอะจังวะ ตอนนี้ใครเป็น kill lead อุ้ยเราอยู่ที่หนึ่งนี่หว่า โอเค มีใครอยู่ข้างบนนี้ไหม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แรงจังวะ เฮ้ยมันใช่ปืนอะไรวะสไนเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ตายเฟิร์น น้องเฟิร์นเอาไปไม่ได้ อ่า เอ้า ลืม เฮ้ยเหลือคิวเดียว เราขอปรับเป็น เอ้า เพราะว่ามัน40นะ เนาะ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  อุ้ยอุ้ยโดนหัวไปแล้ว ตาย ไวไวไว เต็มหัว เฮ้ย เอ๊ะ 3-2แล้ว นี่ เออ ตาย ตาย เฮ้ย เหลือ7 kill เท่านั้น ตอนนี้เรายังเป็น kill leader อยู่เลย เชียร์ลีดเดอร์หรือ kill leader เฮ้ย เฮ้ย แม่ โคตรรัวเลยว่ะ อยู่ไหนแล้ว นี่ไง แม่สาวน้อย ตอนนี้เราเป็น kill leader ก็ยังเป็นอยู่ดีอะ อุ้ย damage เยอะสุดด้วยนะ36โอ้ทุกคน20กว่าเอง ตาย เหลือ3เท่านั้น นี่ไงคนคนหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้ มันไม่ได้ อ่ะ เอาเพื่อน อ่ะแล้วใครมันมาปลุกอะไร แถวนี้ ไอ้ตาย <laughs> ตายเฉย ตอนนี้เราก็ยังเป็น kill leader อยู่ เออ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปไหนแล้ว อ้าว มันหายไปไหนแล้ว อ้าว ซิมมา อันนี้สังหาร16นั่นไง เอ้ย เอ้าตายเหลือคิวเดียวอ่ะ ฮ่าฮ่าคิวสุดท้ายต้องเป็นของฉัน ต้องสู้ให้ได้ เออแต่คลิปใหม่มาเข้านี่มันหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้คันเข้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำเสียงเต้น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  ไม่ได้ เน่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  เน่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  เอ้ยไอ้พวกนั้นเป็นเอ็มหมดแล้ววะ ฮะ ฮ่า มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวข้าจะจัดการมันให้ได้ เจ้าเซน่า เมื่อกี้ไปไหนแล้ว เหมือนตาเนี่ยเหมือนตาไมครับเลย ฮันแน่ เอ้าไม่ชนะสักที เฮ้ย เดี๋ยว มันฆ่า21แล้ว เราต้องวิ่งไปให้ได้ ฝ่าฝืนมันให้ ฮันแน่ โผล่หัวอยู่นะจ๊ะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว ฮันแน่ อ่ะไม่มีแล้ว ต้องอยู่ข้างบนนี้เอาหน่อย ไม่มีไม่มีไม่มี เหลือแค่เรากับมันสองคนเลยเนี่ย รอ อะแล้วมันไปไหนวะ ก็ดูอะไรกันวะ อยู่นู่น <laughs> โอเค งั้นเราก็จบกันเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย